สวัสดีค่ะดีนี่แม่ลูก3นะคะ วันนี้จะพามาถอนกำไรจากแอป droprich อีกแล้วนะคะ ทุกคนไปดูกันค่ะว่าวันนี้ดีนี่ถอนกันที่เท่าไหร่นะคะ เรามาเข้าแอป droprich กันก่อนเลยนะคะ หน้าตาแอป droprich ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ จะมีสินค้าอาหารเสริมทุกชนิดนะคะ ซึ่งเป็นแอปช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ ที่รวบรวมอาหารเสริม 60-70 แบรนด์นะคะหลังจากนั้นเราก็มากดถอนกันได้เลยนะคะ ให้เรากดไปที่ Cash นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เลือกยอดที่เราต้องการจะถอน วันนี้นะคะ ยอดที่ดินี่สามารถถอนได้ก็คือ 7,380 บาทนะคะดินี่กดถอนนะคะแล้วก็เลือกธนาคารนะคะ ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็ระบุจำนวนเงินค่ะ 7,380 บาทนะคะ และทีนี้มันก็จะหักค่าภาษี 3% ค่า DR Point อีก 5% นะคะ ยอดที่เราจะถอนได้วันนี้ก็คือ 6,754 บาทจุด60 สตางค์นะคะ เราก็กดถอนเลยนะคะ แล้วก็รอรหัส OTP นะคะ สักครู่หนึ่งนะคะ 995902 เมื่อเราใส่รหัสเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เรากดถัดไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะดำเนินการเสร็จสิ้นนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้รูปสลิปเห็นไหมคะ รูปสลิปนะคะ เราจะหักค่าภาษีณที่จ่ายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถูกต้องตามกฎหมาย 100% นะคะ เห็นไหมคะทุกคนยอดเงินเข้าแล้วนะคะ เดี๋ยวพามาดูนะคะ เห็นไหมคะเมื่อกี้วันที่ 15 ธันวานะคะ เวลา 8:21 น.นะคะ ยอดเงินเข้า 6,754 บาทนะคะ ได้มาแล้วนะคะกำไรจากแอป droprich ค่ะ